ไม่ใช่ลิ้นมีดสั้นนะครับอันนี้ลิ้นมีดหัก
<laughs>
ชิปมีดหัก
กินเป็นหนัก <chuckles>
ซับจนมีดหักค่าเขียงเลย ซับจนมีดขาดค่าเขียงเลยพี่น้องโอ้โหสุดยอดนะครับคลิปนี้ อย่าตามมากกันเด้อพี่น้องเลยมันเป็นด้วยเหตุกรรมบังเอิญนะครับเนาะ พ่อค้าก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วครับ มันมีดวงนี้มันก็หนักแน่เนาะ
ไปทำมาใหม่แล้วนะฮะ
น่าจะได้ไปเชื่อมมาใหม่นะมีดดวงนั้นห่วงด้วยนะมันเบา
อืมครับ
ครับผมเพราะว่านิ้วไม่ล็อกไงมันไม่ปวดแขนด้วยมันเบา
อืม
ตอนนี้ก็ เรายังอยู่ในรสชาติเดิมนะไอ้เนาะ
รสชาติเดิมแล้ว
นี่ยังอยู่ในรสชาติเดิมนะครับสุก โอ้น้ำเดือดนะครับผม น้ำเดือดว่าแม่น้ำพุเด้อบ่แม่น้ำพุเด้อพี่น้องน้ำเดือด
ป้า หวานไหมเนี่ย ป้าลองชิมดิ
อันนี้ก็จะเป็น ครับรสชาติเดิมครับ แบบนี้เลยครับผม แต่ถ้าลูกค้าไม่ใส่ขมเนาะถ้าลูกค้าไม่ใส่ขม ก็จะเป็น ให้เป็น ใส่น้ำซุปแทนแต่นี้ให้เป็นใส่ตัวนี้ ที่ใส่ตัวนี้กันว่า หนึ่งเนาะ ไม่ให้มันลดความเย็นลง ตัวนี้ให้มันลดความเย็นลงเพราะว่าใส่เวลาใส่1
อืมครับ
2 3 1 2 3ให้ลดความเย็นลง มันจะได้ใส่ข้าวคั่ว ได้นะครับผม เค็มกลางนะครับของพี่เค็มกลางเค็มกลางเปรี้ยวจัดอันนี้เป็นเปรี้ยวนำ1 2 3 4อันนี้เป็นเปรี้ยวจัด อันนี้5อันนี้เป็นเปรี้ยวนำนะครับผมเป็นเปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำขมหน่อยหนึ่งขมเราใส่ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็1 2 3 4 5 6โอเค ก็ความเค็มของเราปกติ100จะใส่2นะ ตอนนี้ก็เหลือแค่1พอใส่1ปุ๊บก็กลายเป็นเค็มกลางเลย ครับรสชาติสวัสดีครับผม ของป๋าต้มเนื้อสดเหมือนเดิม
ใช่
ครับผม
120
เอา120เหมือนเดิม
เนื้อนุ่ม
เอาเนื้อนุ่มอย่างอื่นไม่เอา
อ่า
เอาเนื้อนุ่มเนื้อสดด้วยนะของป๋าเนาะอันนี้ต้องเป็นลูกค้าประจำถึงจะจำสูตรได้ครับผม
อ่านะ <laughs> น้ำใส
เป็นรสจัด
เผ็ดจัด
เผ็ดจัด
เปรี้ยวจัด
เปรี้ยวจัด
น้ำใส
น้ำใสนี่เห็นไหมครับลูกค้าประจำก็จะมีสูตรของใครของมันมา
ของใครของมันนะสูตรใครสูตรมันนะครับ
ครับเพราะว่าครับผมเอาสูตรเดียวกันไม่ได้นะมันอร่อยไม่เหมือนกัน
ครับ
อืมคนละลิ้นเนี่ย
ครับผมลิ้นคนละลิ้น
<laughs> คนละลิ้นกัน
คนละลิ้นนะป๋าเนาะ
ลิ้นใครลิ้นมันนะครับ
<laughs>
ครับลิ้นใครลิ้นมันนะครับผมอันนี้ก็ รสจัดเปรี้ยวนำเลยนี้ เปรี้ยวนำเผ็ดนำแต่เค็มกลาง
อ๋อ ครับ
นะสำหรับของป๋านี้ เค็มกลางแล้วก็ขมนิดนึง
ครับ
มีเปรี้ยวขม ก็จะได้แบบนี้แต่ละท่านก็
ก็มีคนมาถามเยอะเหมือนกันนะครับว่าเปรี้ยวกับขมมันเข้ากันได้เหรอครับ
ได้ครับผม เข้ากันได้
มีคนมาถามเยอะมากเลย
เพราะว่าเข้าจังเลยครับมันข้นใส่กันครับผม มันไม่เข้ามันก็ต้องเข้ามันจำเป็นต้องได้เข้า
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ